นี่ดอกไปบวชอยู่บ้านบุตนาเนี่ย ไปบวชอยู่5 ปีว่าไปอยู่กับหลวงพ่อเหลียวเนาะ หลวงพ่อก็เป็นหลวงพ่อเลี้ยงไก่ตีบาดเนี่ย อนุญาตเด้อหลวงพ่อ
แม่ที่ผู้นี้นี่แม่อันว่าอันนี้เขาใช้ปลาอยู่
หมออันนี้พอถึงย้อนผ้าเขาดอกหวงเขาแยงกัน แม่ซีพานาย ยังล่ะหลวงพ่อสะดอกเจ้าตาเขาแหงไว้นี่มันเป็นยังไงมันคือจังว่าแหงเป็นจังเทียอันหมูแหงมันก็คือบ่เหลือพานะอันหลวงพ่อองค์นึงก็เหลียวมาซะแล้วมันสิเหลืออีหยังไก่อีขาวมันเจ็บกินเบิดแล้วพานะว่ากินหลายปานใดมันก็บ่ไข่จักเทียดอกกันหมูไก่ขาวหมูนี่พานะเอาก็ว่าเลยไข่แล้วบัดนั้นบักเหลียงบ่มาเซิงบ่ตะทันเทียบัดนั้นหยัง
ไก่เหลียง
ไก่เหลียงฮะ เอาหลายปานใดหลวงพ่อ
โอ้ยรับไปเพียงน้อ ก็ถามเพิ่นยังเพิ่นถามฟังอยู่เนี่ย
อันบอกไปหลายมันที่เลิกกว่านี้นะ
บ่เอาซ้ำนี่ล่ะ
ที่เอาซ้ำดิ
จงไว้กับตุกไปเนี่ย
โอ้ผัวกับผัวอาปีเมียกับเมียจังไรเนาะเอานี่ละ มันมีหมอลำน้อยอยู่สองอัน อยู่ใส่ก็อยู่ซื่อๆเปียง คอยสิเอิ้นเขาเองดอก
ไปแก้เจ้าก็ได้
เอาเจ้าย้ายเฝ้าอยากแก้อะไรแม่เนาะฮือก็ให้ข่อยลงคนแน่ฮือ ไปละนี้ ไก่น้องมันก็มีทั้งเขียวทั้งผูทั้งขาวทั้ง โอ้ย แห้งเฒ่าแห้งเป็นหลายเนาะเฮานี่มาสร้างเป็นแท้เลยบ่ฮู้จักวัดบ่ฮู้จักว่าบ่ฮู้จักอีหยังจังแนวเนาะพวกเฮานี่ก็ได้เอ้า นี่ เว้าหลายหลายกว่านี้พุ่นเนี่ยเหลียงอยู่เหลืออยู่อีก3ถุงปุ๋ยพุ่นเนี่ยก่อนลำนี่ก็ได้เว้าเพิ่นลำมันก็มีหลายลำลำดีลำเล่นเล่นแล้วก็มีตังเล่นบ่เล่นโบกเล่นโบกงอก็มีตังงองออยู่งูเขียวเหนียวแล้วก็มีตังเหนียวเหนียว
โอ้ยอย่าว่าเรื่องผู้นี้ก็ได้ ปานนั้นปานนั้นอย่ามากวนปานนั้น
โอ้ยหนีเสียวเงิน
บ่กวนยังไงเจ้าเยอะข่อยอยู่บ่เศร้ายังบ่ให้ข่อยนำ หันหลังเนาะ ผู้ใดก็ได้ผู้นั้นแล้ว เมื่อแล้วเอากระเป๋ามันมา
โอ้ยหมอลำยังมาหนามึนเนี่ยพี่เหลียง
บ่เว้าหยอกเรา
มันหยอกดอกเจ้ากับแบงค์กับข่อยสั้นว่าจะคนละ10 บาท
บ่แบ่งว่าเงินหน่อยปานนี้ แม่ พระบ้านข่อยเงินบ่คู่กันผู้ละ50ตังค์ตีกันเนี่ย
ว้ายเมื่อวานเมื่อก่อนเห็นแตะผ้าเข่าสะสู่สะไส้ตัว เจ้า เอ้า ข่อยว่าสิเว้าที่ละบักลามันเว้าให้ข่อยฟังซื่อๆ
ต่อยละบัด
พ่อใหญ่เหรียญน่ะ นั่งฟังลำเราเป็นหมอแคนเก่าตัวเฮ้ย เราเลยเป่าใส่พวกเฮาว่าซั่นสะสู่สะไส้เด้ตะกี้บัดนี้เราเฒ่ามาแล้วเราก็เลยอยากมาเบิ่งน้องเบิ่งนงหาความสุขใส่เจ้าของไปซั่นแล้วเล่นแล้วก็มีตังเด็กบ่เล่นโบกเล่นโบกเมานั่นละกันมีตังบ่ไม่เมามีเมาเขียวเหี่ยวนั่นละแล้วก็มีตังบ่ยัง เอาหนังสือมันถือน้ำแหม่มันก็ย้อนตัวเนาะ เสียแล้วก็มีตังเสียเสียเสียหลายผู้ลังคนกัดเสียแต่ฝ่ายวักสีพึงวึงลึงแล้วก็มีตังเรื่องเรื่องพระเรื่องนี้ก็มีตังไทยเบิกชะหมดรถแล้วก็มีตังรถไปรถยนต์รถไฟไหแล้วก็มีตังไหไหซองไหดีนสินแล้วก็มีตังสินสินขาดสินที่ละเปิดเห็นมีแม่นบ่ เจ้าจะไปเปิดตรงอยู่แข่งมอนเด้อ อ้าวกระสินขาดมันก็พาดไว้แก่ฟ้าแก่หัวมันก็มีเมี่ยงสาบจ้ะเนาะ ตรงคนหนุ่มมันเนี่ยมันสิมันยาก
บ่แม่นญาติข่อยเจ้าเว้าเรื่องสิ่งข่อยเลยคือพ่อเขาจ้างงิ้วมา เล่าหมอนั่นมาหัดเล่นงิ้วว่าเอาเหรียญ ออกมาแล้วสิ่งคักควกพะนะเห็นหีทอสองเหลี่ยวพะนะเพียงจังเว้าคักเว้าเนี่ยพะนั่นบ่ได้สิแม่นเก็กหมู่นี่ล่ะหมู่สิ่งขาดเนี่ย ข่อยเลยตัวเจ้าไป
เอาเขาเล่นงิ้วแหม่เขาก็ใส่เสียตัวเงาๆตัวผืนใหญ่ๆตัว เขาออกมาจากในมุงในซุ่มเขาพุ่นน่ะใจผ่าตาเขาพุ่นน่ะ ว่ามันแบบอีนางน้องเลย ลา ลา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  เอาปากกันหน้า เอาปากกันหน้าเอาใจมาลำดังกันมัน เด็กน้อยมันก็บอก ก็สิเลยใส่แก่ไปเราเรียบบัตรเนี่ย ว่าเป็นเจ๊กะลำว่าอะไรคือว่าเราหือเป๊ะหุ้ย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 กินเกียร์ เสียเสียเปิดใจ
มาพออาซิมแล้ว มาพออาซิมแล้ว
เอาผู้เฒ่ามาหยอกกันให้ก็ตีกันเนี่ยล่ะ เมียนตัว นั่นล่ะมันมีหลายลำเมาพื้นตู้ไฟอยู่เมืองโคราชตู้ไฟมีหลายแนวด้วยบางอันนี้เพิ่นว่าให้ตะของอ่ะ ให้สุดแดงตู้ไปทั่วเขา ให้ล้ำกือพะนะ เอาเงินไปใส่กระเป๋าให้เนี่ยอย่าเอาเด้อ เนี่ย รับเฟือกทีละ แล้วไม่กี่จะตื่นฟังเมีย
ทั้งเกือบทั้งลอยใช่กัน
ว่ามันจะยากสีลอยก็ได้เนาะ
หมอลำโมนี่เอาเหรียญมาให้โดนเป็นปอบเลย มันหนักหนักกระยานหมอลำไม่ยิ่งเดียวป่ะเนี่ยย่านเขานะ
คันข่อยเป็นปอบเจ้าก็เป็นหมอถ้ำโลดเปียง นั่งผีปอบของหมอถ้ำก็สิตัว มันก็เลี้ยว เห็นอย่างเยียกบอกมา
เอาทั้งเกือบทั้งลอยใส่กันมันที่เป็นตะเบิ้งบ่
นี่ เอาเป็นสันติหลวงพ่อ ยังให้เป็นไปทั่วเดี๋ยวนี้เว้าเลี้ยงเมียนี่ล่ะเป็นปัดสุน้อยแนวเนี่ยน้อยพะนะ เป็นเบิดสุน้อยพะนะว่าสิว่าเป็นเบิดสุแนวเมียยังแต่บ่ได้เป็นกะหรี่กับผีปอบกันนั่นเด้ล่ะ น้องคนนั้นว่าแม่นแม่เรียบร้อยเวลา มื้อนี้ เอ้าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเบิดดัวอร่อยดิ
ทั้งลอยทั้งเกือบใส่กัน กูย่านกูเปลี่ยนรอย
มันเฮ็ดได้หยังตาบ่อืดลืดนี่เนาะ มึงนี่ให้กูเอาคนเมาหรอวะ โอ้สีเราเบิดกูคนเลย เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกู นั่นบ่หรอก กูหลังกูก็เสียแล้ว โอ้โหเจ้าว่าหน่อยเลย มึงเนี่ยมายืนอยู่ใกล้กูได้สิ กูไม่อยากกูยิงคนไทยเดี๋ยวกันกูสูงมากกูตีกูเลือกหมองเลยเนี่ย โอ้ยเนาะ ถ้าลูกข่อยไม่เห็นเขาสิว่าข่อยดินเมียเจ้าจะเป็นบ้าเหี้ยแต่ไปสิว่าอย่างนั้นเนาะ
บัดพา อันแม่สีอยู่เทแจมกับว่าแม่สีเป็นบ้า บัดซุ่มนี่สิเป็นหยังหันอ้าย
เขานี่พวกมูนี่เขาอรหันต์มาเฮี้ยงเราเด่น อรหันต์ยังบ่ฮู้จักผิดจักถือเด่นหันซ้ายหันขวาบิดเบี้ยวไปทั่วที่
ลวงควงลวงควง
เอ้ยบ่แม่นยายศรีพี่บ้าหรอก
เป็นแม่ เป็นอรหันต์เบิดแล้วติ
เป็นอรหันต์เบิดแล้ว หันบ่มีทีบเลยล่ะ
เหลือแต่ปรินิพพาน
เอ้ย ฝากปรินิพพานผู้ละ สาธุ อนุโมทนา
เงินเอาไป 700 บาท
เออ
วันนี้คุยกันได้ 700 บาท
เอาแกมาจากไหน แกถึงพูดไทยเป็น
เอาบ้านไทยเลยเนาะ
โอ้ บ้านไทยเลย หิหมา หิหมานี่ติ ว่าหันแม่นเจ้านี่ติ เขาบอกไปเอาเงินบานาบักนายน้อย มันบอกเขาฟังอยู่โดนอยู่เด้หลวงพ่อใหญ่ หิหมา หิหมาไปนะ ตั้งที่แท้เขาบอกว่าหิมะ หิมะ มาเอาเงิน มันคอยฟังเอบักอันนี้มันบอกให้เป็นหิมะเนาะซั่นเด้ หิมะ หิมะพะนะ คือจังมีแต่หิคนอยู่นี่ มันเป็นจังว่าหิมะ หิมะซะเดียวบัดนี้
ผู้แม่ก็สิมาดาว
เออ หนี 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 มังกรน้อย มังกรใหญ่ จี้น้อย จี้ใหญ่ พ่อแม่ครูก็สิให้มาลำ อันลำมันหลายโพด พ่อใหญ่หลักก็เพิ่นข่อยนี่มันได้สำนักปีพ่อแห้งเอาละบาดนี้ไป นิทมก็กล่าวกันมาแล้วแม่นบ่ นิทานก็กล่าวกันมาแล้วแม่นบ่ ข่อยว่านิทานหยังเขาก็ว่านำข่อยไปแม่นบ่ บัดนี้ข่อยสิเอาหยังบัดนี้ เอานิทาน นิทานในธรรมบทแปดภาคนี่ ไผสิได้ไผ แต่เดี๋ยวบัดนี้ไผสิได้หยังไปสะดวกบัดเนี่ย บางหันเจ้าเป็นนิทานเข้ามาแล้ว เขียนไว้แต่เก่าๆ เขาเจ้าเอิ้นว่านิทาน เขียนไว้ใหม่ๆ นี่เขาเจ้าเอิ้นว่านิทม เพิ่นว่าจังไรไฟไหม้ เอาเด็กน้อยลงเฮียนเปียงจังว่าลงสร้าง เด็กน้อยล้มกลางบ้านเปียงจังว่า อุดหนู ปูนี่ปูเป็นหยังจังเอิ้นว่าขี้ไก่โป้ มันมาแต่ไส อันนี้ข่อยก็บ่เว้าดอก มันเพราะว่าอยู่วัดวัง มันสิขึ้นต้นว่าจักเอาคำหลวงพ่อหวงกินเพิ่นสิไปนี่นะ ก็เลยสิว่าเอาซ้ำดอกมาได้ลาเตรียมตัว สมควรเวลาแล้วล่ะหลวงพ่อใหญ่เอ้ย เจ้ากะสิลา อีพ่อกะสิลา ข่อยกะสิเมื่อย ห่วย บ่ทันได้นอนจักหน่อยแม่เนาะ เอาว่านี่จังว่าสัพพะเนี่ยมันไปเอามา นั่นมา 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 นั่น